นะคะศิลปินของเราค่ะเรียนเชิญคุณชุตินันท์ทางแก้วผู้จัดการทั่วไปบริษัทโรบินสันจำกัดมหาชนสาขาศรีราชาค่ะ ท่านต่อไปค่ะเรียนเชิญคุณรัตติกรนะคะนภาสีแก้วตัวแทนจากศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาค่ะ
แต่กางเกงยีนทรงนี้คือสวยอะ กางเกงดีด้วย แล้วโบทก็คือใส่คือมาก
เรียนเชิญนะคะ คุณวิชุดาเจริญชัยค่ะผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทโรบินสันศรีราชาค่ะ และขอเรียนเชิญคุณจินตนาขวัญซ้ายผู้จัดการแผนกยีนและสปอร์ตแฟชั่นบริษัทโรบินสันศรีราชาค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันเลยนะคะขยับขึ้นหน้าเลยค่ะ โอเคนะคะ โอเคมองกล้องนะคะของแปซิฟิกพาร์คเลยที่เสื้อขาวเลยชูมือขึ้นเลยโอเคถ้าพร้อมแล้วขอกดไลค์หนึ่งภาพค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ ส่ง mini heart ความรักไปให้กับแฟนคลับของเราหน่อยเลย โอเคค่ะขอหัวใจหน่อยได้ไหมคะทำมือเป็นหัวใจกันหน่อยค่ะ หนึ่งสองสามอ่ะหัวใจยังไงเอ๊ะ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  เออ โอเคหนึ่งสองสาม โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคณะผู้บริหารค่ะ เดี๋ยวเราให้คณะผู้บริหารของเราไปพักผ่อนก่อนนะคะโอ้ย จ้า <laughs> อ่ะนะเดี๋ยวขอ
คือลุคนี้คือแบบ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องไปพักผ่อนสักครู่นะคะและในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะแขก วี ไอ พี ของเราสิบท่านนะคะ เตรียมตัวข้างเวทีได้เลยนะคะท่านแรกค่ะคุณวิวคุณเหมียวคุณกันดาค่ะคุณวิวคุณเหมียวคุณกันดาเรียนเชิญเลยค่ะคุณแอมคุณกระต่ายคุณจิ๊บคุณปลาคุณปุ๊กปิ๊กคุณมดและคุณอุ๊กค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญเลยนะเอาโทรศัพท์มือถือออกมาด้วยนะคะ
พอนั่งลงก็ไม่เห็น
เอาแถวฝั่งไหนฝั่งนี้นะโอเค ต่อแถวรอเลยนะคะสิบท่านนะคะแล้วก็คิด reference ห้ารอเลยว่าเราอยากจะถ่ายกับศิลปินเป็นท่าไหนแต่กล้องโทรศัพท์มือถืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปทางด้านนี้เลย โอเคกล้องโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวทีมงานของเราจะเป็นคนกดชัตเตอร์ให้นะคะ อ่าเรียนเชิญสิบท่านเลยค่ะ สิบท่านเลยนะคะ
ดูบรรยากาศในงานไปก่อนแล้วกัน
เรียนเชิญคุณวิวคุณเหมียวคุณกันดาคุณกระต่าย
มองไม่เห็น
นะคะคุณแอบคุณจิ๊บคุณปาคุณปุ๊กปิ๊กคุณมดคุณอุ๊กค่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขนาดคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ยังมองไม่เห็นเลย
เปิดโหมดกล้อง standby รอเลยค่ะ
พอดีว่า เขายืนบัง
โอเคคุณแบงค์รอเลยนะคะเดี๋ยวส่งโทรศัพท์มือถือให้กับทีมงานเราได้เลย
อะไร
โอเคเชิญเลยค่ะ เอาละค่ะแล้วก็ทุกท่านคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้น้องๆจะพาทุกท่านค่ะไปเยี่ยมชม visit แบรนด์นะคะที่นิยมยีนบริเวณชั้นหนึ่งของโรบินสันศรีราชาด้วยแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกท่านค่ะวันนี้เรามีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเริ่มต้นเพียงแค่เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะและซื้อสินค้าของแบรนด์นิยมยีนครบ สามพัน บาทค่ะแถมฟรีเลยกระเป๋าล้อลากและ
ไปซับเหงื่อมา
gift voucher มูลค่าหนึ่งร้อยบาทซื้อครบ
ไฟสาดหน้าไง
หนึ่งหมื่น บาทค่ะและวันนี้เรายังได้รับ gift voucher จากทางโรบินสันอีก หนึ่งพัน บาทเลยทันทีค่ะอ่ะมองกล้องนะคะหนึ่ง สอง สาม โอเค รัวๆเลยนะคะ ต้องขออภัยของทางค่ายขออนุญาตเป็นกล้องใหญ่นะคะกล้องใหญ่ทางด้านไหนเอ่ย แปซิฟิก กล้องกล้องแปซิฟิกน้องเบนกล้องแปซิฟิก ขอกล้องแปซิฟิกหนึ่งท่านค่ะตากล้อง <laughs> ตากล้อง ขอเชิญตากล้องฝั่งแปซิฟิกพาร์คค่ะตรงกลางเลย โอเคนะคะ โอเคเดี๋ยวเราให้เป็นพาร์คหนึ่งมาข้างหน้าได้เลยค่ะ เฟิร์นเฟิร์นมาทางด้านหน้าเลยเฟิร์นมาด้านหน้าเลย นะคะเห็นไหม เป็นเลนส์ fix ใช่ไหม
น่ารัก
โอเคได้ไหมเฟิร์นโอเค เอาครึ่งตัวเห็นไหม
ตัวจริงยิ่งน่ารักค่ะ
เห็นนะโอเค อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งลงก่อนนะคะตรงนี้นั่งลงก่อนนะโอเคค่ะมองกล้องนะคะหนึ่ง สองสามค่ะโอเค ขออีกหนึ่ง pose ขออีกหนึ่ง pose อ่ะ mini heart mini heart หน่อยกันแล้วอ่ะหนึ่งอ่ะหัวใจหนึ่งสองสามเออ อ่ะโอเคคิวต่อไปเชิญเลยค่ะ โอเค อ่ะคิดท่ารอเลยนับหนึ่งถึงสามนะคะโอเคตอนนี้เรามีผลงานอะไรกันบ้างค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับก็หลายคนก็น่าจะพอรู้กันอยู่ว่าตอนนี้กำลังมีซีรีส์อยู่นะครับ
อ่า
อ่าซีรีส์ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับ
นี
วัน่นี้ก็เป็นวันที่ on อี พี สิบเอ็ด แล้ว
ใช
อุ๊ยติดตามได้ช่องทางไหนอ่ะ
่
อ่ะให้พวกเธอดูหน้าชัด
ครับก็สามารถดูแบบ uncut นะครับ ดูกันแบบยาวๆ
ๆชัดๆเลย
ไม่มีตัด
ที
ก็น่าจะเห็นในในตัวตัวอย่างตอนต่อไปแล้วครับ
ขายบัตรหน่อยสิบัตรหมดยัง
ก็น่าจะไปดู
อันนี้
ใช่
uncut นะครับ ใน iQIYI ครับผมแอปพลิเคชันหรือว่าในเว็บไซต์ ไอคิวดอทคอมที่นี่ที่เดียวครับ
ขายบัตรหน่อย
โอเค
เออ
นะคะก็ตอนนี้มีผลงานกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถติดตามได้ช่องทางไหนกันบ้างคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากทางด้านของโอ๊ตก่อนละกันค่ะ
เธอขายบัตรหน่อยเธอ บัตรหมดยัง
อ่าถ้าเป็นส่วนตัวก็จะเป็นอ่าโอ๊ตภาสกรครับทุกแพลตฟอร์มเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ไอ จีอะไรเผื่อแจกเผื่อบางคนเขายังไม่รู้ไง
ก็ บอกบอกเป็น บอกเป็นตัว
ทุกแพลตฟอร์มเลยฮะ O O Orange
เออ
A N
เออ
T Thailand
เออ
P โปแลนด์ A N
เออ อ่ะงง
S สิงคโปร์ A
เออ
N
เออ
K King
เออ
O Ocean
เออ
R และ
และ อ่ะอันนี้อะไรอะไรอีกหมดยังหมดยัง
N
เอ็น
Norway เออ
เอ็นไก่ทอดหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะสามารถอันนี้เป็นช่องทางวาร์ปทางไหน ไอ จีเหรอ
อ่าทุกแพลตฟอร์มเลยครับ search search ไปก็เจอครับใช่ใช่
หรือแพลตฟอร์มเลย อ่าไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี หรือว่าจะเป็น S TikTok ก็สามารถติดตามได้ตามชื่อนี้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่
โอเคค่ะอ่ะทางด้านน้องโบ๊ทค่ะ
ของผมก็ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok เอ่อ Facebook Twitter หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่เป็นทั้งจีนไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ต้องเล่นใช่ไหม
ต้องเล่น <laughs> ไม่โอ้เราก็นะ
Y ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เย็ด
ว้า อย่า
ฮะ
O โอ๊ตภาสกร
ตี
ไอ้บ้า
เฮ้ย
N น่ารัก
เฮ้ย เออ แล้วยังไงต่ออีกอ่ะ
G กันปืนครับ
เอ้ย
แล้วก็ Y ยักษ์เล็กแล้วกันครับ
เออ
U ครับ อืมก็ U นั่นแหละ
เออเอาละ
เออ
T ธรรมชาติครับ
ดี ชอบอ่ะ
ฝากด้วยครับผม
อ่ะจะสามารถติดตามได้ทั้งเอ่อแพลตทุกแพลตฟอร์มเลยนะก็สามารถเข้าไปสนับสนุนน้องได้แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามซีรีส์ตอนนี้กำลัง on เลยนะคะกำลังหนึ่งในช่วงของเข้มข้นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับโอ้ผมฝากเพิ่มอีกอย่างได้ไหมครับ
มีอะไรดีคะ
Final อี พี ครับผม วันที่หก
เออ
วันไหนยังไง
วันที่หกเดือนหน้าครับ ซื้อบัตรแล้วหรือยังครับ
final แล้ว
ชั้นสองซื้อหรือยังครับ เอ้า
สามคนทั้งสองสามคน
โอ้
ซื้อกันอยู่สามคนน่ะ
ครับก็ชั้นชั้นสามฮะ
ไม่รู้
อ๋อไม่ไม่รู้
ไม่ใช่
ยังไม่รู้เลยว่ามี final
เขามีอะไรกันเหรอ
เออ
ชั้นสี่ชั้นสี่ดู
ทั้งสี่หายไปแล้วตอนนี้กำลังโรยตัวลงมาไง
ครับก็ยังไงก็ฝากเอ่อไปสามารถไปกดบัตรนะครับ ซื้อ Final อี
อืม
พี วันที่ หก เดือนหน้าได้นะครับ ก็ไปเจอกับพวกเราในวัน Final เนาะ
อ่า
ครับ
อี พีสิบสอง
ได้
รับรองว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แล้วก็ได้เจอกับเอ่อนักแสดงหลายๆคนด้วย
อี
เยอะแยะเซอร์ไพรส์วันที่หกอะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่บอกแต่ฟัง
เยอะแยะ
แต่ฟัง
ไม่เคยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน
ถ้าอยากรู้เธอต้องไปเธอต้องไปกดบัตรค่ะ
เอ อ นี่นะคะ
ครับ
อ่ะ อะไรนะ โอ้โอเคนี่ต้องบอกว่าวันนี้นะแฟนคลับเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะด้านข้างโอ้คุณแม่มาตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย มาตลอดเลยอะไรเป็นว่านะคะวันนี้เดี๋ยวเราให้ทางน้องโอ๊ตและน้องโบ๊ทนะคะได้ขอบคุณทางแบรนด์แล้วกันค่ะ
อืม
ครับก็ผมก่อนแล้วกัน
อ่าได้
โอเคครับก็ยังไงก็ ฝากขอบคุณ ทางแบรนด์นิยมยีนมากๆเลยนะครับที่
เยอะค่ะ มาเยอะมากวันนี้
ให้โอกาสพวกเราได้แบบว่ามาณที่แห่งนี้คือดีใจมากๆแล้วก็แบบไม่คิดว่าทุกๆคนจะมากันแบบเยอะมากขนาดนี้ครับขอบคุณสำหรับการ support จากแบรนด์มากๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับการ support จากแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับ
อ่าพูดได้ดีครับ
ครับ
รถตู้มาจากกรุงเทพสี่คัน
พูดได้ดี ระหว่างผมก็จริงๆก็อยากพูดเหมือนโบ๊ทอะไรฮะก็อยากขอบคุณทางนิยมแบรนด์มากๆเลยครับแล้วก็
คันละสิบสองคนแล้วก็มาเองด้วยแล้วก็คนที่ศรีราชา
นิยมยีน
นิยมยีน
ตื่นเต้นไงโอ้
ตื่นเต้นไงแต่ยังดีนะยังพูดชื่อนิยมถูกอ่ะ
ฮักดังฮักดัง
นิยมแบรนด์นิยมแบรนด์ก็คือแบรนด์แบรนด์แบรนด์ของนิยม
นิยมแบรนด์ แบรนด์นิยมย
แบรนด์
ยีน
นเนอะอ่ะพี่ช่วย
ยังพูดไม่จบเลย
อย่าตื่นเต้น
อันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์มาหรือเปล่าเนี่ย
ขอโทษ ก็อ่าอยากขอบคุณทางนิยมยีนมากนะครับที่เชิญพวกเราสองคนมาแล้วอย่างอยากจะบอกทุกคนนะฮะวันนี้
ปวดแขนมากค่ะถือมาเป็นชั่วโมงแล้วตอนนี้ เออชั่วโมงครึ่งแล้วใช่ปะ เออ
เป็นวันที่ลดราคาพิเศษสุดๆเลย
แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูอ่ะ
ใช่
ถ้าใครอยากจะได้นิยมยีนแบบราคาดีๆหรือว่าหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้
ก็เลยเสียสละปวดแขน
นี่ครับบูธอยู่ตรงนี้ฮะนิยมยีนครับ เรียนเชิญเรียนเชิญ เดี๋ยวหลังจากเสร็จแล้วสามารถ
บัตรไปซื้อบัตรนะคะวัน
ช้อปปิ้ง
ไปช็อป
ช้อปปิ้งต่อได้
กันต่อ
ช้อปปิ้งต่อกันได้เลย
เลย
เจอกัน
เพราะดูจากที่เราใส่สมุนปกติอ่ะผมอาจจะจะเป็นคนอย่างที่ผมบอกผมจะชอบใส่ขาสั้นอะไรเงี้ยอ่าแต่พอมาใส่ตรงนี้แล้วบอกว่า
นะคะ อ่าฮะ
ต่อไปได้เห็นใส่บ่อยๆแน่นอน
เออมันเท่มากเลยนะเป็นแบบสไตล์แบบเกาหลีเขานิยมมากเลยนะคะแต่ทรง baggy แบบนี้คือสามารถ
มันเท่ ใช่
mix and match ได้อย่างที่น้องโบ๊ทบอกว่าไม่เคยใส่ทรงนี้มาก่อนเลยพอได้ใส่แล้วเป็นไงคะขอท่าแบบเท่ๆคนละหนึ่ง pose นะคะ
ใส่แล้วหล่อมาก
หนึ่งสองสามโอ้ โห โคตรหล่อโคตรเท่โคตร sad โคตรซิ่งโอ้โห
ถ้าเธอไม่ทำปากเธอจะเท่กว่านี้โอ๊ต
ขออีกหนึ่ง pose หนึ่งสองสามโอ้โหเท่มากอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับโอ๊ตและโบ๊ทหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราให้น้องโอ๊ตน้องโบ๊ทลงไปพักผ่อนก่อนนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่วันนี้ได้มามอบความสุขความสนุกให้กับชาวศรีราชาและแบรนด์ของนิยมยีนนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะอุดหนุน
ครับ
support ค่ะวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษของเราโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อครบ สามพัน บาทได้กระเป๋าล้อลากนะซึ่งเป็นกระเป๋าเดินทางฟรีหนึ่งใบซื้อครบ หนึ่งพัน บาทไอ้ หนึ่งหมื่น บาทนะจะได้รับคูปอง gift voucher นะและทุกท่านคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวเรามีรวมพลกันตรงนี้ต่อทุกคนเดี๋ยวมีรวมพลจะไปไหนมานี่ก่อนรอก่อนนะคะเดี๋ยวมีรวมพลกันนี้แต่อย่าเพิ่งเข้ามายังไม่ได้อนุญาตใครอย่าห้ามเปิดโดยเด็ดขาดนะคะเพราะเดี๋ยวเราขออนุญาตให้ลูกค้า วี ไอ พี ขยับขึ้นมานิดนึงนะคะอ่ะโอเคลูกค้า วี ไอ พี วี ไอ พี อยากอยู่ด้วยไหมคะสาวๆอยากอยู่ไหมคะอ่าอยากอยู่โอเคได้เขาเขาเขาจะให้รวมพลขยับขึ้นมาเลยค่ะพี่แบงค์ เอาออกไหมไม่เป็นไรขยับมาก็ได้ โอเคเดี๋ยวต้องขออนุญาตขยับพื้นที่สักครู่นะคะ อ่า วี ไอ พี ลุกได้ลุกได้เลยค่ะ เดี๋ยวด้านข้างเดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตให้ วี ไอ พี เข้ามาก่อนนะ อ่า วี ไอ พี ขยับเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ขอความร่วมมือช่วยกันนิดนึงอ่ะผลักเก้าอี้กันออกไปหน่อยนะคะ ช่วยกันเล็กๆน้อยๆหน่อยอ่ะขยับเก้าอี้ซ้อนเก้าอี้กันไปได้เลย อ่ะโอ